สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FERNGLORYY วันนี้นะคะเฟิร์นจะมา Unbox Surf Skate ที่เฟิร์นรอ pre-order นานถึง หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะ ที่เฟิร์นเลือก surf skate เนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะคะทุกคนจริงๆอ่ะเฟิร์นเริ่มอยากได้สเก็ตประมาณเดือนกุมภาแล้วแหละ ก็ตัดสินใจอยู่สักระยะหนึ่งนะคะ ก็เลยเออ อยากเล่นจริงๆ อยากลองจริงๆ ตอนแรกอะเฟิร์นไม่รู้นะว่ามันมี surf skate ก็เลยลองหาในอินเทอร์เน็ตดูมันก็ขึ้น surf skate กับ skateboard เราก็อ้าวมันมีแบบ surf skate ด้วยหรอแล้ว surf skate คืออะไรมันเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็ความแตกต่างระหว่าง skateboard กับ surf skate เนี่ยก็คือ surf skate อะ truck ของเขาอีตัวตัวเลี้ยวข้างหน้า มันจะมีการเลี้ยวที่แคบกว่านะแล้วมันก็สวิงได้เยอะกว่าสเก็ตบอร์ดทั่วไปนะคะสเก็ตบอร์ดทั่วไปเนี่ยมันก็จะเน้นแบบพวกเล่นท่าเนาะแล้วก็ไถๆไปข้างหน้าเฉยแต่ว่า surf skate เนี่ยเป็นเหมือนกับเราเล่น surf บนทะเลเลยจะใช้การปั๊ม ปั๊ม body ของเราเออในการเล่นสเก็ตคนก็ตัดสินใจอยู่สักระยะหนึ่งนะว่าจะเอาอะไรดี แล้วก็เออเปิดโหวตอะไรเงี้ยทุกคนก็แนะนำว่าเล่น surf skate แล้วเฟิร์นก็เห็นคนเล่น surf skate น่าจะสนุกดีเฟิร์นไม่น่าจะค่อยได้เล่นสเก็ตบอร์ดเล่นท่ายากเล่นอะไรเท่าไหร่นะทุกคนก็เลยเลือกเป็น surf skate ตัวนี้มานะคะ ก่อนจะไป unbox นะคะเฟิร์นขอแนะนำเทคนิคการเลือก surf skate ละกันก็คือเอาเป็นว่าอ่านมาแหละเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับใครนิดๆเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ ก็คือการเลือก surf skate ก็ขึ้นอยู่กับว่างบประมาณ budget ของเราด้วยเนาะว่าเราอยากได้อยู่ช่วงราคาขนาดไหนมันก็มีราคา สองพันเก้าร้อย คือหรือว่าประมาณ สามพัน ขึ้นไปเลยจนถึงเป็นเป็นหมื่นเลยนะ แล้วอีกอันหนึ่งอะเรื่องการเล่นด้วยเราอยากเล่นแบบไหนเออสเก็ตบอร์ดหรือว่า surf skate ชอบ truck แบบไหนเออโดยทุกคนก็จะงงฮะ truck คืออะไร ตอนแรกคนก็งงเหมือนกันนะคนก็เลยเออไปศึกษาหาความรู้มาบ้างนิดนึงเป็นเบื้องต้นแบบเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องศึกษานิดนึงเนาะก่อนเราจะเล่นแบบ bushing หรือว่าแบบ สปริงนะคะ หรือก็มีแบบอะแดปเตอร์เป็นคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ยี่ห้อรุ่นแล้วแต่คนชอบเลยนะ วันนี้ที่เฟิร์นมา unbox อะเฟิร์นซื้อของ Geele มานะคะ เป็นสเก็ตบอร์ดจีน ที่เฟิร์นเลือกแบรนด์เนี้ยเพราะว่าเขาเอาตรงๆเลยมีหลายลายมาก แล้วเฟิร์นชอบลายสเก็ตบอร์ดของเขาแล้วมันก็ราคาโอเคอะมันเป็นเหมือนราคาสำหรับคนเริ่มต้นอะทุกคนสตาร์ทประมาณประมาณ สามพัน นิดๆ สองพัน ปลายๆ สองพันเก้าร้อย สามพัน อะไรเงี้ย ก็สามารถซื้อได้นะคะสำหรับใครที่อยากลองเล่นใหม่ๆ เป็นผู้เริ่มต้นอะเฟิร์นก็แนะนำ Geele ก็ได้นะหลักๆที่เฟิร์นเลือกอะเพราะว่าลายลายมันน่ารักทุกคน มันมีหลายลายให้เลือกมากๆ เลยตัดสินใจ pre-order ไปเลย เฟิร์นซื้อจากร้าน IG Geele Skate นะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะทุกคน ก็เออเฟิร์น pre จากร้านนี้แต่จริงๆอะช่วงเนี้ยมันก็มีขายบอร์ดไม่ต้องรอ pre นานขนาดนี้ก็ได้ มันก็สามารถหาไปดูในกลุ่ม Surf Skate Thailand นะคะ แต่เฟิร์นขอแนะนำนิดนึงเนาะใครที่ไปซื้อออนไลน์อะไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน IG หรือว่า เว็บไซต์อะไรต่างๆอ่ะก็ระวังนิดนึงเช็คให้ดีๆ เพราะว่าช่วงนี้ surf skate มันเทรนด์ใช่ไหมแล้วก็มีแบบมิจฉาชีพเยอะมากเลยนะในกลุ่ม surf skate ที่เฟิร์นไปอยู่อ่ะเขาก็มีโดนโกงไปเหมือนกันนะคะ อันนี้เฟิร์นก็เตือนไปก่อนเป็นว่าระวังดีๆในการสั่งซื้อ surf skate ช่วงนี้แล้วก็คือราคาแบบ up ไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะทุกคน ถ้าอย่างยี่ห้อดังๆ อย่างเช่นโยคาเวอร์อะไรเงี้ยที่เวลาเล่นแล้วมันแบบลื่นๆ smooth smooth ปั๊มง่ายๆอะไรเงี้ยเออราคาก็เป็นหมื่น up เลยนะก็คือหมื่นห้าหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเอาเป็นว่าเออราคาค่อนข้างที่จะสูงแล้ว แต่ว่ามันก็ดีตามราคาของเขานั่นแหละเฟิร์นก็ไม่แน่ใจนะว่าเล่นไอ surf skate อะจะเล่นได้นานขนาดไหนจะเบื่อก่อนหรือเปล่านะเฟิร์นก็เลยเลือกซื้อราคาที่แบบย่อมเยาย่อมเยาเหมาะกับคนเพิ่งเริ่มต้นเล่นละกันเฟิร์นก็เลยเลือกยี่ห้อ Geele แต่ว่าจริงๆอะมันมีหลายรุ่นหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากเลยนะเฟิร์นก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ก็สามารถหาดูใน YouTube ได้เลยรีวิวแต่ละรุ่นเป็นยังไง แต่วันนี้เฟิร์นจะมา unbox Geele รุ่น เอส เจ็ด นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวคร่าวๆแล้วกันว่ามันเป็นยังไง มันการเล่นเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเฟิร์นจะลองเล่น surf skate ครั้งแรกอ่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ <laughs> จะล้มหรือจะอะไรหรือเปล่านะ ก็ Geele เขาเนี่ยมี สาม รุ่น สาม รุ่นด้วยกันก็คือมีรุ่น ซี เอ็กซ์ สี่ ซี เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็รุ่น เอส เจ็ด อันนี้คือเป็นรุ่นใหม่ที่ ทางร้านมีนะคะเฟิร์นก็เลยสั่งรุ่น เอส เจ็ด ไปความแตกต่างระหว่าง สาม รุ่นเนี่ยก็คือ ซี เอ็กซ์ สี่ อ่ะเขาจะเป็น truck แบบ bushing ไอตัวล้อหน้าที่เวลาเลี้ยวเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะค่อนข้างที่จะแข็งแข็งนิดนึง แล้วเราอ่ะสามารถต้องแบบมีการเอามาปรับเปลี่ยนให้มัน smooth ขึ้นนะคะแล้วคือทางร้านอ่ะเขาก็มีอัปเกรด bushing ด้วย ถ้าใครสั่งแบบ ซี เอ็กซ์ สี่ มานะราคาก็เออคือ สองพัน ไปลายๆเลยประมาณ สามพัน นิดๆอะไรเงี้ย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือ ซี เอ็กซ์ เจ็ด นะคะ ซี เอ็กซ์ เจ็ด ก็คือจะเล่น smooth กว่า ซี เอ็กซ์ สี่ ระบบ truck ของเขาก็คือจะแบบ smooth เฟิร์นก็สั่งรุ่น เอส เจ็ด มา เอส เจ็ด เนี่ยของเขาเป็น truck แบบอะแดปเตอร์มีสปริงกับ bushing อยู่ในตัวเดียวกัน เขาก็บอกว่ามันจะเลี้ยวได้ smooth กว่าเลี้ยววงแคบได้มากกว่ารุ่น ซี เอ็กซ์ สี่ นะสำหรับใครที่เล่น ซี เอ็กซ์ สี่ ซี เอ็กซ์ เจ็ด เป็นยังไง มาคอมเมนต์บอกเฟิร์นได้นะว่าเออการเล่นมันเป็นยังไงบ้างนะคะเฟิร์นจะมา unbox Geele เอส เจ็ด นะคะ แล้วก็มีหลายลายให้เลือกมาก มาดูกันว่าเฟิร์นจะเลือกลายไหนมานะคะ เกริ่นนานไปนิดนึงนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลามา unbox แล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก คือจริงๆอะ surf skate อะมันมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่า เฟิร์นอยากทำคอนเทนต์ unbox มาดูแบบ react ความตื่นเต้นกันนะคะ อุ๊ยเห็นน้องแล้วทุกคน พัมพาราดัมพัมคนให้ดูให้ดูมาแล้ว คือบอร์ดอะที่เฟิร์นเห็นตอนแรกอะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เออมีน้ำหนักในระดับหนึ่งเลยนะเฟิร์นก็ไม่คิดว่ามันจะ มันจะหนักประมาณนี้ดูจากเสียงได้ <laughs> ก็ไม่ได้หนักว่าขนาดนั้นแต่เออเป็นว่ามันมีมันมีน้ำหนักแล้วก็เป็นบอร์ดนี้นะคะ ขนาดก็ค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะ เออบอกก่อนว่าขนาดบอร์ดก็มีความสำคัญนะทุกคนอยู่ถ้าใครที่สูงสูงมากอะบอร์ดมันก็มีเป็นนิ้วเนาะแบบที่เฟิร์นรู้มาสามสิบนิ้วสามสิบสองนิ้วแต่เฟิร์นน่าจะอันนี้รุ่นสามสิบนิ้วนะคะก็น่าจะเหมาะกับตัวเฟิร์นเพราะว่าเฟิร์นสูงแค่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเออบอร์ดมันก็น่าจะแบบโอเคอุ้ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวก็ยกกล่องออกแล้วกันเนาะทุกคนจะได้เห็น โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหถ้าแบบเออไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้อะแต่ว่าเออมันมันก็หนักอันนี้นะคะเป็น Geele เอส เจ็ด นะที่เฟิร์นได้ pre-order มานะคะเขามีประแจให้ด้วยแม่ทักอะไรพวกนี้นะคะ มาดูกันเลยดีกว่า อืมเป็นแบบอะแดปเตอร์จริงด้วย Oh my god นี่นะคะบอร์ดรุ่น Geele เอส เจ็ด ของเฟิร์นที่เฟิร์นออเดอร์มานะ ความพิเศษนะคะที่เฟิร์นเลือกแบรนด์ Geele เนี่ยเป็นเพราะว่าตรงนี้เลยค่ะ นี่ <laughs> ลายมุราคามินะคะคือสเก็ตบอร์ด Geele ของเขาเนี่ยหรือว่าสเก็ตบอร์ดเออรุ่นอื่นๆแหละเขาก็มีตรงเนี้ยลายให้เลือกหลายแบบแต่เฟิร์นอะชอบมุราคามินะคะดูน้องแบบน่ารักสดใส ดูแบบหลายดอกดีนะคะทุกคนเฟิร์นชอบอะไรดอกๆนะก็เป็นประมาณนี้ที่เฟิร์นเลือก คือตรงนี้เขาก็รู้สึกว่าค่อนข้างเออเฟิร์นไม่เคยเล่นสเก็ตบอร์ดมาก่อนนะก็รู้สึกว่ามันจะคล้ายๆเหมือนกับกระดาษทรายแบบหยาบๆนิดนึงตรงนี้แล้วก็มีน็อต ตรงนี้มานะคะแต่ที่เฟิร์นบอกรุ่น เอส เจ็ด นะคะตรงนี้เขาเรียกว่า truck นะคะทุกคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวเหมือนแบบบังคับสเก็ตบอร์ดอะถ้าเป็นของสเก็ตบอร์ดตัวนี้มันจะโยกได้ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าตรงเนี้ยเออถ้าเป็นของ surf skate จะโยกโยกได้เยอะนะตรงนี้ก็คือมีสามแบบที่เฟิร์นบอกมีแบบ bushing มีแบบสปริงแล้วก็มีแบบอะแดปเตอร์นะคะอันนี้เฟิร์นซื้อเป็นแบบอะแดปเตอร์นะคะเป็น bushing กับสปริงในตัวเดียวกันนะแล้วคือรุ่นอะแดปเตอร์อ่ะมันมีอะแดปเตอร์หลายแบบแหละมันมีอะแดปเตอร์ที่ใครที่เล่นสเก็ตบอร์ดอยู่แล้วอะสามารถเปลี่ยนตัว truck ตรงเนี้ย เป็นอะแดปเตอร์ surf skate ได้นะคะสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยก็คือเขาก็มีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะพวกประแจแล้วก็ตัวที่ไขนะคะตรงเนี้ย อืมก็คือโอเคมี option มาให้ด้วย แล้วล้อเขาก็จะเออลื่นๆนะคะทุกคน อืมลื่นดีอ่ะ ก็ประมาณนี้ <laughs> คือ เป็นว่าเออชอบสมกับที่รอมานะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เฟิร์นก็จะไป ลองเล่นนะคะนี่ลองถ่ายดูนิดนึงเออลื่นลื่นมากเลยนะ ปั๊มยังไงอะให้ดูลายใกล้ๆลายแบบลายแบบนี้นะมูราคามิ สีสกรีนก็โอเคค่อนข้างชัดอยู่นะตรง truck เนี่ยมันก็แล้วแต่คนชอบด้วยบางคนชอบแบบ bushing ถ้าเป็น bushing มามันก็แล้วแต่ความแข็งของ bushing ด้วยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ถ้าใครซื้อรุ่น ซี เอ็กซ์ สี่ นะคะแบบ bushing มาแต่ว่าอีกรุ่นหนึ่ง ซี เอส เจ็ด น่าจะเป็นสปริงมั้งถ้าเป็นรุ่นแบบ truck spring อ่ะก็เห็นเขาบอกว่ามัน smooth กว่านะมันก็เอาจริงๆมันก็แล้วแต่คนชอบด้วยแหละแต่เฟิร์นซื้อรุ่นอะแดปเตอร์มานะคะทุกคนอะแดปเตอร์ก็ให้ดูใกล้ๆมันจะเป็นแบบเนี้ย ไม่รู้ว่า มันเล่นแล้วแบบมันจะเป็น feel ยังไงเฟิร์นก็ไม่เคยเล่นบอร์ดรุ่นอื่นมาเหมือนกันนะคะ <laughs> เออก็เลยเปรียบเทียบความรู้สึกไม่ได้ใครเคยเล่นบอร์ดไหนแบบไหนยี่ห้อไหนมาเออก็แนะนำเฟิร์นได้นะอันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นราคาก็ย่อมเยาลืมบอกราคาตัวนี้นะคะเฟิร์น pre มา สี่พันหกร้อย บาทรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะคะคือจริงๆราคามันก็แล้วแต่คนขายอยู่ดีในกลุ่ม Facebook บ้างอย่างเงี้ยแล้วก็ใน ไอ จี บ้างก็เลือกดูได้นะคะตามความชอบแล้วก็ความพอใจของแต่ละบุคคลเลยอันนี้รวมค่าส่งค่าส่งจริงอ่ะสองร้อยบาท เขาส่ง เจ แอน ที นะทุกคน ต้องบอกไหมอ่ะเออก็แต่รอของอ่ะค่อนข้างที่จะนานนะหนึ่งเดือนเต็มๆเลยอ่ะเออถ้าใครรีบหรืออยากเล่นเนี่ยก็ไปดูในกลุ่ม surf skate ได้เลยแต่ว่าดูดีๆระวังมิจฉาชีพนะคะก็ประมาณนี้แล้วก็รุ่นอื่นอะไรก็ไปศึกษาดูแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ไปดูเฟิร์นลองเล่น surf skate ตัวนี้กันเลยค่ะ คำเตือนนะคะเวลาเล่นเนี่ยควรใส่อุปกรณ์ชุดกรงชุดเกราะหมวกกันให้เรียบร้อยนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็อุบัติเหตุจากการเล่นแต่เฟิร์นได้สั่งไปแล้วแหละตอนนี้กำลังรอของอยู่นะคะก็อาจจะ ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรที่ป้องกันนะก็แนะนำเลยมือใหม่อย่างเช่นเฟิร์นก็ควรที่จะใส่นะคะนี่เฟิร์นก็มาลองเล่น surf skate ของ Geele รุ่น เอส เจ็ด นะคะที่สวนสาธารณะตรงนี้เลยเดี๋ยวเฟิร์นก็จะมาลอง surf skate ครั้งแรกในชีวิตของเฟิร์นนะคะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วจะเล่นยากไหมก็เฟิร์นแอบฝึกมาบ้างแล้วแหละก็คือขึ้นบอร์ดกับถ่ายถ่ายนิดนึงนะแต่ท่ายังไม่สวยนะคะทุกคนก็คือยังปั๊มไม่ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ
แอวลันปัดลันปัดลัน
เล่น surf skate ค่อนข้างยากในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับที่ใครไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะเฟิร์นก็ค่อยๆฝึกไปก่อนเล่นเนี่ยเฟิร์นก็ดูคลิปตาม YouTube ที่เขาสอนเล่น surf skate สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นแล้วอยากให้เป็นเร็วเป็นง่ายก็แนะนำนะคะ จ้างครูสอน surf skate อะไรพวกเนี้ยก็คือจะเป็นเร็วนะคะอย่างเฟิร์นเนี่ยก็เน้นฝึกเองนะ <laughs> ก็เล่นๆไปตามประสบการณ์ตัวเองนะคะ ใครที่มีครูฝึกครูสอนนะก็จะช่วย safety ของเราด้วยแล้วเราก็ได้จัดท่าแล้วก็องค์ประกอบเทคนิคการเล่นให้มันถูกต้องด้วยนะคะอันนี้เฟิร์นเล่นเองทุกคนลองถ่ายๆไปแล้วก็ดูคลิปตาม YouTube เอานะคะเป็นว่า surf skate นี่คือไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดดูจากคนเล่นที่เขาแบบ smooth smooth ลื่นๆ เล่นดูแบบไถง่ายนะคะ มาเล่นเองจริงคือมันไม่ง่ายทุกคนแล้วก็มันจะวืดอะ <laughs> มันลื่นด้วยนะคะ แล้วก็ทรงตัวให้มันเออดีๆ มี balance นะคะ ทุกคนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะมีในคอนเทนต์ต่อไปเนาะเกี่ยวกับพามาเล่น surf skate ถ้าเฟิร์นเล่นดีขึ้นเริ่มโอเคขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆอีกทีนะ สุดท้ายนะคะเฟิร์นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel FERNGLORYY ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย